ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 อันนี้นะคะ vocabulary describing people คืออธิบายลักษณะผู้คนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการบรรยายลักษณะผู้คน คนที่หนึ่งนะคะ มีคนอยู่ 4 คน 1 2 3 แล้วก็ 4 คนนะคะ คนนี้นะคะสูง คนนี้เตี้ย คนนี้อ้วน คนนี้ผอมนะคะ มาดูภาษาอังกฤษกัน
Tall.
สูงนะคะ tall เตี้ย
Short.
Short อ้วน
Fat.
Fat ผอม
Thin.
Thin ไปต่อเลยนะคะ อันนี้ผมนะคะ ผมสั้นกับผมยาว
Short hair.
ผมสั้น short hair.
Short hair.
Short hair. ผมยาว
Long hair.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  ผมหยิกกับผมตรงนะคะ
Curly hair.
Curly hair ผมหยิก
A straight hair.
Straight hair ผมตรง
A straight hair.
Straight hair ผมตรง สีผมบ้างนะคะ สีทองแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าสีบรอนซ์แล้วก็นี้นะคะ สีน้ำตาล
Blonde hair.
Blonde hair.
Blonde hair.
Blonde hair ผมสีบลอนด์
Brown hair.
Brown hair.
Brown hair.
Brown hair ก็คือผมสีน้ำตาล
Black hair.
ผมสีดำ
Black hair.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  ส่วนอันนี้
Gray hair. Gray hair.
Gray hair.
Gray hair.
Gray hair ผมสีเทานะคะ นอกจากนี้ถ้าคนที่ทำสีผมอาจจะไปย้อมสีชมพูมา แล้วก็จะพูดว่าอะไรคะ pink hair เห็นไหมคะ เอาสีมาผสมกับ hair ก็กลายเป็นสีผมนั้นๆ ต่อมาอันนี้นะคะ มีหนวดมีเครา ตรงนี้คือหนวดนะคะ ตรงที่อยู่ตรงคางเราเรียกว่าเครา หนวดภาษาอังกฤษว่า
Mustache, mustache, mustache.
Mustache. Mustache หนวดนะคะ
Mustache.
ต่อมาเครา
Beard.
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 เครานะคะ ต่อมา เป็นเรื่องของตานะคะ ตา ดวงตา สีตาเนี่ย ถ้าเป็นสีของคนไทยนะคะ คนไทยหรือคนที่มีสีตาแบบพวกเรานะคะ เราไม่ใช้ว่า black นะ เราใช้ว่า
Dark eyes.
dark eyes dark eyes นะคะ ก็คือเหมือนกับมีสีมืดนะคะ
Dark eyes.
dark eyes แต่ถ้าเป็นต่างชาตินะคะ ที่เป็นตาสีสีนะคะ
Blue eyes.
blue eyes
Blue eyes.
blue eyes จะเป็นตาสีฟ้า อ่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากตาแล้วนะคะ มันจะมีที่มันเป็นลักษณะเด่นที่อยู่บนใบหน้านะคะ ก็คือถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย บางคนนะเขาจะมีรอยตรงหน้าเนี่ยเป็นจุดๆๆนะคะ เราเรียกว่ากระนะคะ
Freckles.
ภาษาอังกฤษนะคะคือ
Freckles.
freckle
Freckles.
freckles นะคะ freckle
Freckles.
คือกระนะคะ ส่วนใหญ่คนไทยจะไม่ค่อยมี แต่จะมีในพวกคนต่างชาติตาสีฟ้าแล้วจะแบบผิวขาวๆมากๆ จะเห็นเป็นกระนะคะ กับอีกแบบนึงนะคะ ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาแล้วต้องใส่แว่นตลอดเวลานะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เลย
Glasses.
ใส่แว่นตาก็คือ glasses
Glasses.
glasses ก็คือมีแว่นแว่นนะคะ glasses
Glasses.
ถ้าเป็นแว่นกันแดดนะคะ ก็จะเป็น sunglasses นะคะ
Glasses.
ถ้าแว่นตาสายตาก็คือ glasses แต่ถ้าเป็นแว่นกันแดดก็จะเป็น sunglasses sun ที่แปลว่าดวงอาทิตย์ มารวมกับแว่นตาก็จะกลายเป็นแว่นกันแดดนั่นเอง อันนี้นักเรียนก็ทำใบงานนะคะ นะคะ เติมนะคะคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ นักเรียนก็ดูว่าแต่ละคำนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยมันตรงกับรูปภาพไหนก็ไปเติมให้มันถูกต้อง เฉลยนะคะ ต่อไปจะเป็น การเฉลยนะคะ นักเรียนจริงๆนักเรียนต้องทำมาก่อนแล้วนะคะ อันนี้เฉลยครูจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะเป็นการสนทนา การสนทนานะคะก็คือการถาม ถึงบุคคลนั้นๆว่าเขามีลักษณะอย่างไร แล้วเราก็อธิบายออกไปนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้นะคะ ในรูปนี้เป็นคนนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ในรูปใหญ่นะคะ แล้วคนที่เป็นผู้หญิงรูปเล็กกับผู้ชายเนี่ยคุยกันนะคะ คนผู้หญิงก็ถามว่า
What does she look like?
What does she look like? What does she look like?
What does she look like?
ก็คือ ถามว่าผู้หญิงคนนี้มีลักษณะอย่างไรนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ เมื่อมองรูปแล้วเขาก็บรรยายบอกไปว่า
She has got short hair.
She had got short hair.
She has got short hair.
She had got short hair. แปลว่า ผู้หญิงคนนี้มีผมสั้นนะคะ Has got นะคะ แปลว่ามีนะคะ She had got short hair. ผู้หญิงคนนี้มีผมสั้นนั่นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ What does he look like? ก็คือดูผู้ชายนะคะ he คือผู้ชาย What does he look like? ผู้ชายคนนี้มีลักษณะอย่างไร เขาเลยตอบไปว่า He had got curly hair แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้มีผมหยิกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นการทำใบงานในแผ่นข้างหลังนะคะ เป็นการวิเคราะห์ ดูว่ามันตรงกับรูปไหนนะคะก็เอาตัวอักษรมาเติมนะคะ อย่างข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ครูเฉลยให้ดูเป็นตัวอย่างไว้นะคะ She had got short blonde hair and blue eyes ก็คือมีผมสั้นสีบรอนซ์แล้วก็มีตาสีฟ้า เราก็ไปดูว่าตรงกับรูปไหน นักเรียนจะหาคำตอบได้ก็ต้องแปลให้มันถูกต้องก่อนนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อ อันนี้เฉลยนะคะ โอเค